ว่าตลาดอันนั้นชื่ออะไร
มัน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 เป็นมายังไงด้วยหรือ
มายังไง
คือแฟนผมเนี่ยนะครับภรรยาผมเนี่ยเมื่อก่อนเขาเป็นแม่ค้าข้างถนน
อืม
อืม
ขายของเนี่ยเขารู้ถึงความยากลำบากของคนเป็นแม่ค้ามาก
ครับ
ผมอยากให้ใช้ชื่อธัญญาเพราะว่าภาษาอังกฤษผมเขียน T A N Y A ธัญญา เทพที่ทั้งสวยแล้วก็ฉลาดไง
<laughs> โอเค
อาจารย์แสดงว่าเรา ครับอาจารย์ คือเรามาเนี่ยเรายังไม่ถึงเรื่องหลักๆของเราเลยนะ
ไอ้ผมรู้ทราบมาว่าพี่ไก่จะมาแนะนำอีกธุรกิจหนึ่งที่ไม่ใช่ธุรกิจน้ำมันของเฮียปิงอ่ะ
ครับ คือเฮียปิงเนี่ยเขาทำน้ำมันมาจนประสบความสำเร็จมากมายเนี่ยอย่างที่เคยคุยกันเนี่ยนะครับอาจารย์แต่ทำไมเขาอยู่ๆเขามาทำตลาดเนี่ยผม
ครับ ถามเลยผมว่าวันนี้ถามเลย
เออ ผมสงสัยมากเลยความเป็นมาอย่างไงอยู่ๆมาทำตลาด
เฮียครับได้ข่าวว่าเฮียทำตลาดจริงป่ะ
จริงครับ
เฮียแนะนำหน่อยว่าตลาดอันนั้นชื่ออะไร
มัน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 เป็นมายังไงด้วยหรือ
มายังไง
ครับตลาดชื่อตลาดธัญญาทอทงไม้กาบนอนหนูยอยักษ์สระอา
อยู่ที่ไหน
ทำทำไมทำไมทำไมต้องสะกด
อยู่ที่ เพราะเพราะว่าบางคนคิดว่าธัญญาก็จะเป็นยอหญิงสองตัวไง
เออ
นี่ทอทงไม้กาบนอนหนู
ไม่ใช่มีคนตั้งตลาดอีกชื่อหนึ่งเหมือนเหมือนกันไม่ใช่ใช่ไหม
ส่วนส่วนใหญ่ธัญญาตัวนี้มันมันไม่ค่อยมีคนใช้เขาใช้แต่ธัญญายอหญิงสองตัวแปล
อ๋อ
อ๋อ
ว่าธัญธัญญาหารเนี่ย
อ๋อ
ธัญญาตัวนี้ไม่ใช่ตอนนั้นแฟนผมชื่อพรเพนพอเปลี่ยนชื่อเขาบอกให้ชื่ออะไรก็ชื่อธัญญาแปลว่าสบายตอนแก่หรืออะไรผมไม่แน่ใจแต่ผมอยากให้ใช้ชื่อธัญญาเพราะว่าภาษาอังกฤษผมเขียน T A N Y A ธัญญาธัญญานี่เป็นเมียของซุด เทพที่ทั้งสวยแล้วก็ฉลาดไง
โอเค
อาจารย์แสดงว่าเรารู้แล้วชื่อตลาดเนี่ย
ตลาดธัญญา
ตลาดก็คือจริงๆโอ้
ชื่อแฟนชื่อแฟนผม แล้วแฟนผมว่าทีแรกจะซื้อที่ตั้งตลาดใช้ชื่ออะไรผมบอกว่า เมียให้เลือกสองอย่างนะ ใช้ตั้งชื่อตลาดเฮียปิงเนี่ยคงคนไม่สนใจตลาดที่ส่วนใหญ่เป็นชื่อผู้หญิงตลาดแม่เล็กตลาดแม่ใหญ่ตลาดแม่เจ๊
เดี๋ยวก่อนเฮียปิงทำไมถึงทำตลาดเอา
คืออย่างนี้
มันมีอะไรครับเป็นแรงจูงใจ
ตอนที่ผมทำน้ำมันเนี่ยที่ของออฟฟิศผมตอนนั้นมันไร่เดียวเก็บน้ำมันได้แค่ห้าสี่ห้าแสนลิตร
ครับ ครับ
มันไม่พอ
อืม
โอเค
แล้วคราวนี้ทางบริษัทที่เราค้าเคมีด้วยเนี่ยบริษัทเขาบอกว่าคุณนะต้องมีโกดังที่ใหญ่กว่านี้แล้วก็การสร้างโกดังต้องโปร่งมากกว่านี้เพราะแอนิลีนพอให้จุดว่าไฟถ้าความร้อนขึ้นมาอุณหภูมิขึ้นมาถึงถึงสูงระดับหนึ่งเนี่ย
ครับ มันจะติดไฟ
มันจะติดไฟได้เอง
แล้วมันมายังไงอีก
ที่ตรงนี้พอดีแปลงตรงนี้มันอยู่ห่างจากที่บริษัทผมตรงนั้นน่ะ
อือฮึ
ประมาณร้อยเมตร
อือฮึ
ฝั่งเดียวกันถนนเดียวกันเพชรเกษมด้วยกันติดเพชรเกษมเหมือนกัน
ครับ
คือคือจะซื้อที่เพื่อเพื่อทำโกดัง
อยู่ปากซอย ใช่ไปซื้อที่เพื่อจะทำโกดัง
ก็ก็ยัง
อ้าวก็มัน
ก็ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับตลาด
มันก็ไม่เกี่ยวกันกับตลาด
คราวนี้คราวนี้ปรากฏว่าพอตอนที่ผมไปคุยกับแฟนผมว่าลูกก็ได้อยู่ก็ได้ยินว่าผมจะซื้อที่แปลงนี้เพราะมันหลุดธนาคารตอนนั้นเกิด
อือฮึ
ไอ เอ็ม เอฟ และธนาคารเนี้ย
สมัยสมัยปีไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
สมัยปีปีสี่สิบที่เขาอยู่
สี่ศูนย์
ไอ เอ็ม เอฟ แล้วเขาอยู่มานานแล้ว
อืม
จะซื้อที่แปลงนี้นะกว้างสี่สิบเมตรลึกสองร้อยเมตรห้าไร่ครึ่ง ลูกชายผมบอกว่าป้า เขาไม่เห็นด้วยผมไม่เห็นด้วยนะ
อืม
เขาที่แปลงนี้เนี่ยป้าเคยไปดูไม่เคยไปดูเลยตอนเย็นๆเย็นวันอาทิตย์เขามีคนมาขายของเป็นตั้งหลายสิบคนเกือบร้อยอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วเป็นเพนเพนป่าโล่งๆนี้แหละคนก็มาวางของขายเต็มเลย
อืมที่เขามาขายของนี่คือเขาเป็นที่ขายของเก่าหรือว่า
เขา
แล้ว
เขามาขายกันเอง
มาเช่าหรือว่า
เขาเขาเขาก็มีคนมาจัดตลาดนัด
หรือว่าอะไรยังไง อ๋อ
เขามีคนมารับจัดตลาดนัดจัดนิดหน่อยแล้วก็นั่น
อ๋อ
โอเค
คราวนี้ที่ที่มันอยู่ในบังคับคดีแล้วก็ประกาศขายยึดขายแบงค์ยึด
ก็ จริงๆของเขาก็มีใจว่าไม่อยากจะไล่พวกนี้ออกไป
ลูกชายเขาไม่อยากให้บอกว่าถ้ามาเราซื้อมาเราต้องเป็นคนไล่พวกนี้แล้วเราบาปกรรม
อืม
และและเฮียและเฮียคิดยังไง
บาป คราวนี้ผมเลยบอกว่าเอางี้ตลาดเนี่ยที่ตรงนี้เราจะซื้อนะห้าไร่ป้าป้าต้องที่จะแล้วต้องซื้อเพราะมันใกล้ที่สุดแล้วก็ดูแลง่าย
ครับ ครับ
แต่ว่าเพื่อปณีประนอมกับลูกชายไม่ได้ครอบครัวมีปัญหาด้วย
อืม
บอกลูกชายว่าป้าป้าจะใช้ข้างหลังแค่ไร่กว่าๆทำโกดัง
อ๋อ
และข้างหน้าสามไร่กว่าทำตลาดเพราะตัวตลาดจริงๆใช้ที่แค่ไร่เดียว
อือฮึ
อืม
และไร่กว่านี่เป็นที่จอดรถ
อืม
ครับ
แล้วเรามาดูกันอีกห้าปีว่าโกดังเจริญขยายไปเรื่อยๆตลาดก็ไม่เจริญไปไหนก็ตลาดก็จำเป็นต้องไป
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าตลาดมันใหญ่มาเรื่อยๆโกดังเราไม่ไปไหนอยู่แค่เดิมอ่ะ
ครับ
โกดังก็ต้องไปที่อื่นแล้ว
อืม
ต้องให้โอกาสคนตลาดลูกชายบอกโอ้ยอย่างนี้ก็ดีได้แต่ว่าป้าป้าต้องแฟร์นะ
อืม อืม
ไม่ใช่โกดังป้าป้าทำแต่ลาดปูนทำเป็นเป็นทำซะสวยเลยแต่ตลาดก็ยังเป็นป่ากกเป็นเฉอะแฉะอย่างนั้นน่ะ
ครับ
สมัยก่อนเป็นป่ากกมันเฉอะแฉะ
อ๋อ
แล้วลูกชายบอกต้องพัฒนาให้เขาด้วย
ครับ
อืม
ผมซื้อที่เลยต้องมาถมมาทำเทปูนให้เขาใหม่ทั้งหมด
พัฒนา
พัฒนาโกดังเสร็จแล้วก็พื้นจากพื้นป่ารกๆก็กลายเป็น
ให้ดีเลย พื้นซีเมนต์
พื้นซีเมนต์โอ้โหแม่ค้าดีใจเราก็ไม่รู้ว่าธุรกิจตลาดเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ผลตอบแทนดีมาก
ครับ ครับ
ใช้คำว่าดีมากเลยเพราะว่า
มันดีมาก มันมันมาจากอะไร รายได้เกิดจากอะไร
เรียกจากค่าเช่า
ครับ
คราวนี้ซื้อมาได้สี่สิบล้านใช่ไหมครับ แต่เราเก็บค่าเช่าตลาดเนี่ยใหม่ๆเนี่ยเขาเก็บได้เดือนละแสนกว่าบาทค่าเช่า ปีล้านสองเองมันก็ก็ยังไม่แล้วมันมีค่าใช้จ่ายมีไม่มีค่าใช้จ่ายมีอะไรเยอะแยะใช่ไหม
สี่สิบปีคุ้มทุน ใช่
แต่ว่ามันคุ้มทุนนี่ไม่ใช่สี่สิบเพราะข้างหลังเรามีโกดังที่เราโกดังไล่กว่านี้เออนะการบริหารจัดการยังไม่ดีพอที่จะดูแลค่าใช้จ่ายเงินเต็มเม็ดเป็นหน่วยแล้วก็
ครับ แล้วเราปรับตัวยังไง
แล้วก็ปรับตัวแล้วก็ใส่ระบบให้คนเดิมก็ทำคนที่เขาทำอยู่เขาก็อยากจะอยู่ต่อ เราก็ให้เขาทำแต่ว่าเราเอาระบบมาใส่ตอนหลังก็ทำเป็นแบบซื้อตั๋วหนังเลยอ่ะตอนนั้นยังไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับตีล็อกเลยตลาดเนี่ยแบ่งพื้นที่เลยแถวนึงเนี่ยมีกี่ถางมีสามสี่แถวแล้วเราเดินดูก็รู้แล้วว่าวันนี้มีแผงว่างกี่แผง
ครับ
แผงไม่ว่างกี่แผง
ครับ
แล้วเขาส่งรายได้เรา
ครับ
มันขาดเกินเท่าไหร่เราก็เริ่มจากง่ายๆอย่างนี้ก่อน
แสดงว่าความเป็นมาของตลาดเนี่ยไม่ได้ตั้งใจทำตลาด
ครับ เกิดจากโกดัง
ต้องการทำหาที่ทำโกดังน้ำมันแล้วก็มีตลาดอยู่แล้ว
ทำโกดัง แล้วเออ มีตลาดอยู่แล้ว
มีนะ
ตกลงนี่ตลาดมันมาด้วยความบังเอิญป่ะ
บังเอิญครับซื้อมันติดที่มา
บังเอิญ มันติดมากับที่คือถ้าเราสังเกตนะจากสายสี่มาเนี่ยแยกสายสี่มาก็มีตลาดมาหลาย
จิก ครับ
เยอะๆเยอะๆเยอะ
เออ
แต่ผมสงสัยว่า ทำไมที่นี่เนี่ยมันมีอะไรเป็น
ไอ
คืออย่างนี้
ข้อ น่าสนใจมัน
ทำไมทำไมคนครับ
มันดีขึ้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 น
คือแฟนผมเนี่ยนะครับภรรยาผมเนี่ยเมื่อก่อนเขาเป็นแม่ค้าข้างถนน
อืม
ขายของเนี่ยเขารู้ถึงความยากลำบากของคนเป็นแม่ค้ามาก
อืม ครับ
อืม
แล้วก็ค่าเช่าที่เนี่ยเขาเคยค่าเช่าที่แปดร้อยบาทเขาก็ขายดีมากนะครับเจ้าของบ้านขึ้นค่าเช่าเขาเป็นทันทีเลยเป็นห้าพัน
อืม
อืม
คนนั่งร้องไห้เลยอ่ะตอนนั้นมานั้นเพิ่งจะทองเพิ่งจะบาทละพันสองเขาเก็บเขาห้าพันเขาก็ต้องยอมเขายังมีเงินเหลือไปช่วยแม่ช่วยน้องได้
แต่แต่เรารู้สึกแล้วว่าอันนั้นมัน
เขาแล้วแฟนเขาบอกว่ามันมันเอาเปรียบเขาไม่ไม่ไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นแฟนผมเนี่ยก็เลยบอกว่าโอเคนะพัฒนาแล้วก็ต้องห้ามขึ้นค่าเช่าเขานะ
ครับ
โดยที่ไม่มีเหตุผลเพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกๆที่ก่อนที่จะประสบความสำเร็จก็คือว่าเราปรับปรุงพื้นที่ใหม่เทปูนแล้วก็เก็บค่าเช่าเท่าเดิมยี่สิบบาทยี่สิบสามสิบ
อืม
วันละยี่สิบบาท
บาท ยี่สิบสามสิบบาทตอนนี้ฝนตกที่จับผมพอฝนหยุดไปแล้วจับเต็นท์จับร่มไว้เมื่อก่อนกางร่มขาย
ครับ
ครับครับ
ลูกชายบอกเนี่ยป้าเนี่ยเขาเดือดร้อน
ตกลงลูกชายมีบทบาทอีกแล้ว
เออเขามีบทบาทเขาบอกเขาเขาต้องมาจับเต็นท์ขายนะ
ครับ
เราก็เลยทำเต็นท์ให้เขาทำหลังคาหลังคาตั้งเต็นท์แล้วเราขึ้นค่าเช่าเป็นหกสิบบาทเราทำเต็นท์ไปสองร้อยเพราะว่า
ครับ อ้าว ตอนแรกเราบอกว่า
เราไม่จะไม่ขึ้นแต่ว่าเราไม่ขึ้นมาเจ็ดหกเจ็ดปีหกเจ็ดปีนี่คนอื่นเขาขึ้นไปเป็นร้อยแล้วนะเรายังอยู่
อ๋อหมายถึงว่าขึ้นมาเป็นหกสิบบาทผ่านมาแล้ว
จากยี่สามสี่สิบบาทขึ้นมาเป็นหกสิบผ่านตั้งแต่ผ่านมาเจ็ดปี
แต่แต่ผ่านมาเจ็ดปีแล้ว
ผ่านมาเจ็ดปีแต่ว่าเราพัฒนาไปเยอะแล้วทั้งห้องน้ำห้องอะไรทั้งพื้นอะไร
อ๋อ ครับ มีครบ
ลงไปหลายล้านแล้วอ่ะ
หลังคาให้
แล้วให้หลังคาเพิ่มให้ห้องน้ำอะไรทุกอย่าง
ครับผม มีห้องน้ำให้ที่จอดรถสะดวก
ใช่ ที่จอดรถสะดวกข้างหลังคือที่จอดรถอยู่ประมาณไร่กว่าทำแล้วพื้นมันสะอาดแล้วก็ที่จอดรถก็ดีตลาดค่อยๆโตขึ้นแล้วตอนหลังเราก็มาเปลี่ยนทำหลังคาเป็น
อืม ตลอดเวลา
ตอนแรกเป็นเต็นท์ก่อน
ชีต เป็นเป็นหลังคาเป็นเต็นท์หลังคาเป็นผ้าใบ
เป็นหลังคาเต็นท์ผ้าใบ
ครับ
ผ้าใบพอห้าปีมันก็ขาดพอขาดแล้วก็เปลี่ยนเป็น
เป็นแบตเทิลชีท
เป็นเป็นเมทัลชีตเป็นหลังคาโครงสร้างเหล็ก
ครับ
ห้องน้ำเราก็เลิกเก็บเงินจากเมื่อก่อนเก็บเงินคนละสามบาทขาก็เราก็มาดูแล้วเอ๊ะทำไมห้างมันติดแอร์ด้วยทำไมไม่เก็บเงินค่าเข้าห้องน้ำ
อืม
ปรากฏว่าคนเก่าผู้บริหารเก่าเขาเก็บเขาเพราะว่าเขาเอาไปเยอะอะไรพวกนี้
โอเค
เราก็เลยกล่าวว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเราเลิกเก็บเงินเราก็ไม่เอาเรื่องเขาเราก็บอกเราเลิกเก็บค่าห้องน้ำนะเราจ้างแม่บ้านคนหนึ่งสองหมื่นบาทเพราะจุดอ่อนของตลาดนั้นเนี่ยห้องน้ำสกปรกเลอะเทอะโอ้โห
อืม
ครับ
แย่มาก
มีกลิ่นด้วย
เออ
มีกลิ่นด้วยคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณไม่ใช่ไม่ลงทุนอะไรเลยอ่ะไม่ใช่ว่าได้กำไรไปแล้วก็คุณก็เอากำไรไปเก็บเข้าพวกข้อเก็บเงินค่าเช่าแม่ค้าเนี่ย
ครับ
เอาเงินตรงนั้นอ่ะมาพัฒนาไปไปพัฒนาคราวนี้แฟนผมก็มีทีแรกๆก็บ่นว่าอุ้ยเพิ่งจะเก็บค่าเช่าได้หกแสนกว่าบาทส่งใส่เทปูนไปสองล้าน
ตอบแทนเขาด้วยอืม ครับ
แล้วก็เมื่อไหร่ไม่ได้คืนทุนบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ค้าเพิ่มขึ้น
เนี่ยแพะ
วันแรกเนี่ยแม่ค้าเท่าไหร่กี่ราย
แม่ค้าสามสี่สิบราย
สามสี่สิบแล้ววันนี้วันนี้
แบบนี้แม่ค้าเกือบร้อยกว่าราย
อื
แผงเมื่อก่อนตอนนั้นก็สี่ห้าสิบแผงตอนนี้ก็ประมาณสามร้อยกว่าแผง
ม
สามร้อยกว่า
เกือบเคยขึ้นไปถึงสี่ร้อยกว่าแผงแล้วตอนหลังพอโควิดแล้วแม่ค้าไม่ไหวบ้างอะไรบ้างก็ลูกชายก็ปรับที่ใหม่ให้มีที่นั่งชักมีที่ชาร์จถ่าน
อื ม
ก็เหลือสามร้อยกว่าแผงสาม
ครับ
ประมาณสามร้อยกว่าแผง
ร้อยเจ็ดสิบแผงพัฒนาแล้วก็ใส่นู่นใส่นี่เดินไฟเดินไฟระบบเส้นคู่ชุดหนึ่งเนี่ยเป็นล้านกว่าบาทเกือบสองล้าน
ครับครับ
เดินไฟเดินไฟเข้ามาอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ลงทุนไปเป็นสิบล้านแล้วก็ซื้อที่ตรงนี้อีกร้อยแปดสิบล้านแล้วทำไปก็เกือบสองร้อยกว่าล้านซื้อที่ที่จอดรถเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้น
วันนั้นจอดรถมอเตอร์ไซค์ได้ร้อยสองร้อย คัน วันนี้จอดรถยนต์ได้กี่คันนะ
จอดรถยนต์ได้ประมาณเกือบสองร้อยคันสองร้อยคันที่สิบไร่
สองร้อยคัน
ก็จอดมอเตอร์ไซค์ได้เป็น
วันวัน
ที่ติดคัน
พันคัน เรียนถามนิดนึงอะไรคืออุปสรรคในการทำตลาดนี่มีอะไรบ้าง
อุปสรรคที่ทำก็คือปัญหาแรกก็คือว่าทำยังไงให้คนเข้ามาซื้อของในตลาดเราแก้
แก้อุปสรรคแรกทำไง
แก้ว่าก็คือเราก็ต้องพัฒนาตัวเราก่อนพัฒนาพื้นที่ให้มันน่าซื้อน่าขาย
โอเค
ให้มันสะอาดขึ้นให้ตลาดมันดูดีขึ้นเราเราก็บอกแม่ค้าว่าต้องมีส่วนร่วมในการรักษาความสะอาดเดี๋ยวคุณเข้าไปดูในตลาดรู้ว่าตลาดเราล้างทุกวันนะครับแล้วก็ค่าพ่นค่าน้ำยาฆ่าเชื้อถังขยะเราก็ล้างทุกวัน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เราก็แยกขยะแล้วก็เศษผักผลไม้มาทำปุ๋ยหมัก
อ่าอันนี้นะประเด็นแรกคือแรงดึงดูดให้แม่ค้าอยากจะมาถูกและดีนี่ถูกคนขายด้วยนะ
คือ
เออครับ
คนขายก็มาเช่าแผงถูกแล้วก็ต้องดีสำหรับผู้บริโภคก็คือผู้ซื้อที่เขาอยากมาต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวก
ดีใช่ ใช่ครับ ใช่ต้องครับ
อ่ะแล้วมีปัญหาอย่างอื่นอีกไหมครับ
นี่ก็คือปัญหาเรื่องคนมาซื้อของเราก็พยายามหาลูกชายผมก็ก็ทางอินเทอร์เน็ตทางอะไรเขาก็ทำได้ประชาสัมพันธ์ได้แล้วก็จ้างรถแห่จ้างรถอะไรบ้างตอนนี้เราขยายตลาดใหม่ๆนะขยายเนี่ยจับรางวัลชิงโชครุ่นเขาอ่ะมีให้รางวัลชิง
ประชาสัมพันธ์ ครับ ก็ทำหมดเลยนะ
ทำหมดเลยให้รางวัลชิงโชคอย่างตลาดจีนที่ผ่านมานี่
ต้อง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 มีโปรโมชั่น
ใช่
เขาแจกทองสลึงหนึ่งสองครั้งสองเส้น
ขนาดตลาดนะยังต้องแจกทองเลย
ตลาด แจกทองให้รับคูแล้วก็ให้คูปองถ้าไม่ถ้าจับแล้วไม่ได้ทองก็ได้คูปองลดส่วนลดห้าบาทไปซื้อของ
เอาไปส่วน ไปเป็นส่วนลด
บางครั้งให้ถึงร้อยบาทบางกรณีตื่นเต้น
นึกไม่ถึงนะเนี่ยว่าตลาดยังมี
ดีครับ
ชิงโชคกัน
นี่คือนี่เกิดจากความลูกชายผมเขาเป็นคนทำละ
ก็คือความคิดของเด็กรุ่นใหม่เข้ามา
คนรุ่นใหม่ละเขาก็ต้องถือว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยชอบของถูกและดีหรูหราด้วยชอบถูกและดีหรูหราอีกต่างหาก
มีลุ้น อืม ครับ
แสดงว่า
ครับ
ตลอดระยะทางเนี่ย อันนี้ผมว่าคือจุดเด่นของตลาดธันยานะว่ามันมีอะไรที่แตกต่างจากที่อื่น
อืม
ครับ
ที่ตลอดแนวเส้นทางผมบอกว่าจริงๆทางเส้นทางเนี้ยตลาดเยอะ
ใช่
ใช่ใช่แล้วยังมีอีกนะฝนตกพนักงานเราจะมีสิบกว่าคนใส่เสื้อฝนหมดอย่างดีแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ร่มใหญ่ร่มใหญ่มากร่ม
อืม
ให้บริการ
ส่ง ส่งไปส่งถึงรถแปลรถแล้วก็มาขึ้นตรงจุดที่จุด
เอ๊ตกลงอันนี้มันห้างสรรพสินค้าหรือ
ห้างสรรพสินค้า
ไม่ไม่ใช่เป็นห้างเราเป็นที่จอดรถเฉยๆแต่ว่าเราก็มีเราต้องใจเขาใจเราไงผมเขาทำธุรกิจเราก็ต้องดูว่าเราเป็นคนไปซื้อของตามตลาดเราเกลียดที่สุดอะไรโอ้โหตลาด
ตลาดสด ใช่มันลงรถลำบากใช่
เชอแชร์ ลงรถลำบากที่จอดรถโอ้โหวนตั้งหลายรอบแล้วยังมีการมาตั้งกลวยจองรถแม่ค้าตั้งกลวยจองหมด
ครับ ใช่ใช่
ของผมนี่ตลาดผมนี่ที่ที่ใกล้ตลาดติดตลาดที่สุดแม่ค้าต้องจอดอีกด้านหนึ่งทิศตะวันตกไกลที่ตลาดที่สุดใครมาแย่งที่ลูกค้าจอดไม่ได้ที่ติดตลาดที่ที่สะดวกที่สุดเป็นของลูกค้า
ครับ ให้ลูกค้าโอ้โห
เป็นของลูกค้านะครับ
เห็นไหม ผมว่า
Customer first
ก็ใช่แล้ว
คือคือ
อืม
คือบริการแบบเนี้ยมันเป็นผลสะท้อนกลับไปให้กับพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะเพราะว่าเพราะว่าผู้บริโภคเข้ามา
ใช่ครับ
ตกลงผู้บริโภคเขาชอบนะ
เขาชอบไง
ฝนตกฝนตกคุณไม่ต้องกลัวตลาดได้นะ
เออมีร่มใหญ่ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีมีตอนที่เกิดโควิด
ใช่ใช่ใช่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหัวข้อนี้ผมนิดนึงความเสี่ยงความเสี่ยงในการบริหารจัดการ
เนี่ย
เพราะคือความเสี่ยงที่เรากำลังจะถามเนี่ยก็คือความเสี่ยงในช่วงสองปีกว่าที่ผ่าน
เป็นยังไงบ้าง
คือเรื่องเกิดโควิดเนี่ยนะตอนโควิดเนี่ยหลังก่อนโควิดด้วย
ปัญหาเป็นยังไงโค
คือก่อนโควิดเนี่ยเราก็พบแล้วว่าเออว่ะทำไม ลูกค้าเนี่ยเขาระวังตัวแต่แม่ค้านี่ไม่มีการระวังตัวของมาขายนี่ไม่รู้สกปรกสะอาดแล้วก็เราบังคับบังคับเลยต้องต้องทำตู้ตู้กระจกมาบังสินค้า
กัน
อ
เหรอื
ม
บังสินค้าเสร็จกันน้ำลายลูกค้ากันลูกค้าจับของ
อืม
อืม
ไม่ให้ลูกค้าคนอื่นมาจับแล้วแม่ค้าก็คนจะขายต้อง
ครับ ต้องใส่ถุงมือ
ถุงใส่ถุงมือถ้าจับอาหารเขาต้องใส่ถุงมือเกี่ยวไม่สัมผัสถุงอาหารไม่เป็นไรถ้าสัมผัสถุงอาหารต้องใส่ถุงมือแล้วต้องกันน้ำลายของคุณด้วย
ครับ ก็คือต้องใส่แมส
ใส่แมสก่อนที่จะเกิดโควิด
ครับ
พอเกิดโควิดปั๊บ
ทุกคนคุ้นเคยแล้ว
แม่ค้าทุกคนก็คุ้นเคยแล้วก่อนโควิดตั้งสองปีใส่กันแล้วเป็นอยู่แล้วตอนที่เกิดโควิดนี่ตลาดนี่
ใส่กันร้อยเปอร์เซ็นต์ มีปัญหา
ไม่ถูกปิดเลยเรื่องเขาก็ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่า
กำลังจะถามเลย
เพราะว่าตลาดเราเนี่ยเขาเขาตรวจตลาดนะครับถ้ามีโควิดนี่ไหมครับติดต้องปิดเลย
ต้องปิดเลย ไม่โดนเลย
เราไม่โดนแล้วเขาใช้ที่ของเราเป็นที่ตรวจโควิดตลาดทุกตลาดในอำเภอสัมพันธ์เพราะที่เราที่ตรงนี้สิบไร่ตรงนี้จอดรถใหญ่เทปูนแล้วเขาก็ตั้งเต็นท์ตลาดอื่นเขาเจอสามคนบ้างเจ็ดคนแปดคนต้องปิด
ครับ ตลาดธัญญา
ไม่เจอสักคน คนก็เลยข่าวลือว่าเราเล่นเส้นกันแล้วเราได้รางวัลจากรางวัลตลาดหน้าตลาดนั้นน่าซื้อน่าขายจาก
ก็ได้อีก
ได้ทุกปีเลยตลาดนั้นน่าซื้อ
ครับ
แล้วตลาดที่ไม่ใช้โฟมองค์กรเหรียญทองระดับทองเหรียญทองเลยนะครับ
เหรอ
มีเหรียญเงินด้วยไม่ใช้โฟมส่วนใหญ่ที่ได้ก็คือหน่วยงานราชการ
อืม
ตลาดเราก็คือว่าห้ามใช้โฟมถ้าคุณใช้โฟมคุณก็ต้องไปขายที่อื่นนะที่นี่เพราะว่า
อืม
แม้ว่าต้นทุนเขาก็เพิ่มนะไม่ใช้โฟม
ต้นทุนเพิ่มเราก็บอกคุณนะคุณก็มีทางเลือกไงเราก็เรียกเชิญเราไม่ใช่ว่าเราไม่หา solution ให้เขา
ครับ
เราก็ต้องไปเช็คว่าโอ้กระดาษที่ถุงกระดาษอย่างเงี้ยไอ้กระดาษที่เป็นกล่องโฟมอย่างเงี้ยใบเท่าไหร่บางอย่างชั้นอ้อยสี่บาทกว่าต้นทุนก็สูงอันนี้เนี่ยบางของของบางอย่างขายทีชิ้นหนึ่งเป็ดตัวหนึ่งสองสามร้อย
ครับ
อย่างนี้เขาลงได้
ใช่
กล่องใบหนึ่งอย่างนี้ได้
แต่ถ้าเผื่อเขาขายยี่สิบสิบยี่สิบมันต้นทุนก็สูงครับ
ถ้าแม่ค้าสิบบาทสิบสิบบาทยี่สิบเขาไม่ได้ เขาจะใส่ถุงพลาสติกได้
คือเราต้องช่วยเขาด้วย
เราเราต้องช่วยก่อนหา solution ให้เขาก่อน
ช่วย ครับ
หาแก้ปัญหาให้เขาก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราก็บอกว่าต้องทำอย่างนี้ทำงั้น
ไม่ปัดปัญหาไม่สร้างปัญหาให้กับคู่ค้า
ไม่เพิ่มปัญหาให้เขา
คือไม่
เรา
เออ
ไม่ผลักภาระไปสู่
เออ ครับ
แล้วแล้วแล้วตอนที่เกิดปัญหาโควิดเนี่ยทั้งทั้งจังหวัดเลยนโยบายของจังหวัดทุกตลาดต้องหยุดหมดเจ็ดวัน
ผู้ประกอบการรายย่อย
อ่า
ตลาดไม่มีไม่มีความผิดอะไรก็ยังต้องปิดแล้วก็เลยปิดเจ็ดวันปรากฏว่าแม่ค้าเนี่ยแย่มากตอนที่ปิดนี่เราก็ส่งถุงยางชีพให้แม่ค้าเราทุกคน
ใช่ใช่ ครับ
อืม
แม่ค้าเนี่ยมันจะมีปัญหามากก็คือตอนนั้นเศรษฐกิจเริ่มตกต่ำเริ่มมีปัญหาก็มีปัญหาเรื่องการเงิน
ใช่เออทำยังไง
ตลาดก็ต้องแก้เราพบว่าแม่ค้าเราหายไปหนีเจ้าหนี้เงินกู้
หนีเงินกู้
อืม
ทำยังไง
ดอกเบี้ยถูกผมตลาดก็ต้องออกนโยบายดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ
ก็เดือนหนึ่งก็เปอร์เซ็นต์หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ใช่
เปอร์เซ็นต์กว่านิดหน่อยบาทกว่าเออนี่ท่านเองแล้วก็ให้ผ่อนผ่อนยาวกว่าเขาไม่ใช่สามสิบวัน
คิดยังไงคิดยังไงถึงยอมออกเงินกู้เองเลย
ยอมออกเงินกู้เพราะว่าถ้าเราไม่ทำนะครับให้ให้แขกมาแจก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์มาเยอะกว่าเดิมแล้วแม่ค้าก็จะพอกหางหมูแม่ค้าหนีของที่คนที่ทำตลาดเนี่ยที่หายากคือแม่ค้ามืออาชีพ
ปัญหาใหญ่กว่าเดิม เราต้องรักษาเขาให้ได้
แม่ค้าก็เหมือนกับบุคลากรของบริษัทเราต้องรักษา
ครับ
อืมอืมอืม
เขา รักษาเขาไว้ให้ได้
นี่คือการคิดอย่างหนึ่ง
ต้องต้องเราต้องลงทุนตลอดทำตลาดต้องลงทุนต้องพัฒนาต้องอะไร
เออ
แล้วต้องรักษาแม่ค้าไว้ด้วย
และขณะนี้เนี่ยหลังจากโควิดแล้วผมเห็นแล้วว่ามีการพัฒนามีปัญหาเรื่องเรื่องสุขอนามัยเราก็แก้ปัญหานะครับ
ใช่ อันนั้นดีก่อนเราดีไปก่อน
โชคโชคดีโชคดีที่มีการแก้ปัญหาก่อนก็เรียกฝึกฝึกการใช้แมสก่อนฝึกการใช้ถุงมือก่อน
เออ ใช่
ฝึกการใช้ที่ป้องกันก่อน
ใช่
อันนั้นพอเกิดปัญหาโควิดก็เราก็ปฏิบัติได้ทันที
ทันทีเลย
แล้วก็มีการเขาเรียกว่าต้อง
ประตูทุกประตูทุกประตูเราก็มีวัดอุณหภูมิวัดอะไรแล้วก็มีฆ่าเชื้อน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็เรื่องเงินให้กู้ให้ยืมนี่ก็ตามนโยบายเพราะเราเห็นว่ารัฐปล่อยเงินออกมาเพราะว่าคนมัน
ใช่ใช่ ครับมันลำบากจริง
ลำบากจริงๆเราก็ปล่อยเงินให้แม่ค้าเราแบบแล้วก็ตอนโดนปิดตลาดหรือว่าใครที่โดนปิดพวกกลุ่มเสื้อผ้าที่โดนปิดไปเดือนนึงน่ะ
อืม
เราให้เขาเงินกู้งดจ่ายไม่คิดดอกเบี้ยเพิ่มคุณหยุดจ่ายได้เลยเออแล้วพอเปิดเนี่ยเราก็ไม่เก็บค่าเช่าอีกหนึ่งเดือนแล้วเดือนที่สองที่เปิดก็ที่คุณกลับมาขายใหม่เราเก็บครึ่งหนึ่งของที่เก็บ
หนึ่งเดือน ดูสถานการณ์ด้วย
เออแล้วก็แล้วปีนี้ตลาดขาดทุนเยอะมากมาหลายปีแล้วเพราะว่าปีนี้ลูกชายผมลดค่าเช่าให้อีกลดไปเรื่อยๆลดค่าเช่าเพราะว่าไม่งั้น
ครับ ต้องให้เขาอยู่ได้
แม่ค้าอยู่ไม่ได้